สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับพวกผมนะครับโดม 23X นะครับเกมชื่อว่า Inside นะครับ EP 11 แล้วนะฮะไป มาขับผีกันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่บนคานนะครับ ไปข้างหน้าไอ้หนู เอ้ย โยกสิโยก อึ๊ก เอาละข้างล่างประตูเปิด มีวิศวกรกำลังเดินอยู่ข้างล่างกำลังสั่งคนไปอยู่ ผมปิดเอ้ยเปิดไว้เปิดไว้เปิด ผมเปิดแล้วยังไงต่อล่ะครับผมลงไปได้ไหมล่ะ ได้ไหมเอาไม่ได้นะ เฮ้ยได้เฉยอ๋อไม่ได้นะตายแอกเลยนะครับ อ๋อมันน่าจะต้องแบบ เอาใหม่ ดันไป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  โอเคล่ะ โอเคโดดไปโดดไป โดดไปแล้วก็โยกเขาให้ ว้าว ไม่รอดนะ เอาใหม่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 สิ โอ้แต่ละด่านของแกนี่ ไปไหนเนี่ยอึ๊บ โอเคเอาไปขอบๆดีกว่า มันจะได้แบบว่าไม่ทัน อึ๊บ ฮึบ โอ้โหจมน้ำโอ้ บุกบุกบุก ขึ้นดิบุก บุกบุก ว้าว ชีวิตไอเด็กคนนี้มันน่าสงสารจริงๆเลยเว้ย โอ้โหโคตรน่าสงสารมันน่ะ นี่มันลำเค็ญมากเลยไอ้หนู มึงจะไปไหนวะเนี่ยมึงไปไหนต่อเนี่ยมันไปไหนต่อเนี่ย โอ้โหชีวิตลำเค็ญจัดๆข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นไม่ได้อีกโอ้โห กลับไปดิ ไปทางซ้ายขวาไม่ได้ก็ซ้ายอย่างเดียว ว่ายน้ำเข้าไปบุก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 เอาเดี๋ยวตายอีกไปซ้ายซ้ายลุกไปซ้ายลุก โอ้มาลึกกึกกึ๋ย อ๋อ ฮึบ อ้าวไม่รอดอีก โอ้ต้องจมไปเจออะไรป่าวะเนี่ย หรือว่ามีแบบพวกสวิตช์อะไรอยู่ข้างล่างอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้จมเยอะก็ไม่ได้อีกเอาลงไปดำน้ำเข้าไป ภาพสองมิติสองบุ๊ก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  โอ้โหมันเป็นปอดไอ้หวัดตายแล้วมั้งเนี่ย ดูน้ำในเชื้อโรคจัดเลยลงล่างไปอีกบุ๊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 กมีปุ่มอะไรป่าวะ มีปุ่มอะไรวะเนี่ยหัวตายแน่นอน โอ้โหกระเดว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 โอ้ดันละดันละเอื้อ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 โอ้โหเกือบ คือประเด็นจมน้ำแล้วไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ อึ๊บ ดึงอะไรก็ได้สักอย่างแล้ววะ อึ๊บ ไม่ใช่ อึ๊บ มันต้องดึงอะไรได้บ้างสิวะ อ๋อมันดึงได้อยู่นี่ มีดึงอยู่ เดี๋ยวดึงก่อนนะครับ ดึงก่อน ดึงสิพ่อ แต่ว่ามันคืออะไรอ่ะ คือเรามองไม่เห็นนะมันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะมีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรนะฮะ งานเข้าแล้วครับเด็กน้อยคนนี้ครับ ว่ายน้ำทวนน้ำทวนฝนไป ลงไป ลงไป เกิดเจออะไร เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนี่ไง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  โอ้จะรอดไหมเนี่ย เรียบร้อย คาที่เลย กลางน้ำเลย อย่าโผล่ในน้ำอีกนะ โอ้โหโผล่ในน้ำด้วยกูจะไปยังไงวะเนี่ย ลองดิ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บโอ้โหโอ้โหดึงปุ๊บขาดใจตายเลยนะครับมันเหมือนเป็นสลักอะ เห็นสีแปลกๆแล้ว ประมาณว่าน่าจะ2ขยิกแล้วป่าวะปุ๊บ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  อีกทีดิ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ยอุ้ยตายแน่มึงตายแน่ เอ้ย โอ้โห ได้แล้ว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 โอ้ยแต่ตาย กว่าจะรู้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะแต่ละ โอ้โหเขาสุดยอดจริงๆเลยผมยอมใจคนทำเกมนี้เลยนะเนี่ย เอาพ่อหนุ่มมุด พุทจำบุตจำบุตจำบุตพุทจำบุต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 ตายไหมเนี่ยโอ้โหไม่รอดกูว่าอย่างนี้ไม่รอดขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หายใจก่อน หายใจออกก็เฮ้อเธอเอาลงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดึง ขึ้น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  สวย โอ้โหได้แพ้มาแล้ว โอ้ชีวิตมันยิ่งกว่าบอดี้สแลมตัวอีก โอ้ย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  ชีวิตเองนี่มันช่างแสนทรมานเหลือเกินนะ ไปแต่ละด่านนี่ถูกเส้นทางแต่ละทางเนี่ยไม่เป็นใจให้เองเลยนะ เองนี่ขีดเขียนมาด้วยความยากลำบากจริงๆไอ้เจ้าพ่อเด็กน้อยเอ๋ย ดูมันขึ้นไป แล้วไงแค่เนี้ย กูแค่เนี้ยแค่เนี้ย โอ้โห เออ ขึ้นไป ช่องรูลมหนู จ้าเอ๋ เบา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 เอาแล้วผมเจอปุ่มอะไรอีกแล้วเนี่ย ผมเจอปุ่มอะไรอีกแล้วเนี่ย กดดิอ้าว ปิดอะ เอาผมเปิด ล่วงไหมนะ่ะ ไม่ล่วงนะ เจอปุ่มอีกแล้วกดดิ เฮ้ย กดทำไม อ๋อพอกดแล้วน้ำมันจะขึ้น มันเป็นอย่างนี้นี่เองกดอีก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 ขึ้นมาขึ้นมา น้ำขึ้นมาดิ เอาน้ำไม่ขึ้นแล้ว เอ้ยเอาไม่ขึ้นแล้วทีนี้งานหยาบแล้ว ปึ๊บเอาอีกแล้ว ต้องลงไปกดอีกแล้ว ลงไปกดอีกแล้วปึ๊บ ไปขึ้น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 เร็ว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 อย่าตาย เฮ้ย เออเออเออ เออ เดี๋ยวนะ มันอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ มันอยู่แค่ตรงนั้นเอง กดอันนี้ ปึ๊บ รอดไหมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออ เอ้ยไม่ทันเว้ย โอ้ยบ้าเอ้ยนิดเดียวเอง เกือบได้นะฮะ เอาเรียบร้อยไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเกือบจะได้นะเมื่อกี้นี้โอเค เหมือนผมเจอฝั่งบางอย่างอยู่มันน่าจะเป็นรอยเชื่อมต่อกันได้อ่ะขึ้นมาก่อนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนี่ชีวิตโคตรน่าสงสารเจออะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรอีกแล้วแดงๆมันน่าจะมีนัยยะสัมพันธ์อยู่ ถึงได้ไหม ถึงได้ไหมปึ๊บเปิดได้อีกแล้ว ลงแล้วอ่ะ เพื่อ คุณลงมาที่เดิมเพื่อ อะไรเนี่ย ปิดละปิดละ What โอ้ โอเค จมน้ำอุ้ยเลือดออก ถ้าขึ้นตรงนั้นคือที่เดิม โอเค บุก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 ปึ๊บขึ้นเร็ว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  ไม่ได้เว้ยเฮ้ย ยังไงล่ะวะ โซ่เหรออึ๊บกระโดดได้ไหม อึ๊บไม่ได้เว้ย โซ่ไม่ได้นะทุกคน น่าจะมีอะไรอยู่นะ ลงไปใหม่สิ นิดนึงดิ อึ๊บ อ้าวตายเฉย